ใช่
ตัวแม่ตัวนั้นนมอืม
ตัวแม่ตัวนั้นเออ
ว่าจังได
หมูรอดตาย
อืม
บุญรอด บุญรอด อ่าว่าไง
อืม
หมูรอดตาย
จนบ่อยากพุ่นละเนาะ อาหารก็ได้
ว่าไง
ว่าตัดใหม่มาบ่ได้ใช้ผู้หวานนี่ว่า
อืม
ไม่เฮ็ดของหมูปัด
ใหญ่เลี้ยงให้มันใหญ่ให้มันออกแม่แพร่ลูก
ไอ้จ้อยก็ว่าอั่นเดี๋ยวสิอันกำลังอันฆ่าเชื้อ
หาหมูมันมาอีกแล้ว เดี๋ยวให้มันนั่นกันเก็บ
เดี๋ยวสิ สิเอายามาฉีดเอาเอา
เป็นยังไงไม่มีเพื่อน
รอบท้องเพิ่นนะ
ฮะ
กำลังฆ่าเชื้อรอบรอบท้องอีกเพิ่นนะ
ฮะ เป็นยังไง ฮะ ฮะเป็นไงลูกหืมหืม
บ่ได้แล้ว
หืม หืมไม่มีเพื่อนเหรอ
ถือกิน
หืมหืม
แม่นของเฮา
ไม่มีเพื่อน
มันนั่นคิดบ่ได้มันยัง
เหงาไหม หืม
แต่ว่า
เหงาไหม
แต่มันตาย
หืมหืม
บ่ถ้าเฮาฉีดยาฆ่าเชื้อน่ะบ่ได้ หมูเฮายังอยู่
อยู่นี่ล่ะผู้เดียวนี่ล่ะ
เมาเมาเลย
เออ อยู่ผู้เดียวมันออกแม่แพ้ลูกเด้อเด้อ เด้อ ให้ค้ำให้คูณเด้อเด้อ อืมอยู่ผู้เดียวก็อยู่ได้หรอกเนาะ
เอาไปขอสิเลือกเอาง่ายๆน้อยๆไปจะลงบ่เขาเลือกไม่ได้ใช่ไหม
เนาะ
เอาสิเอาลงบ่ถึงแล้ว
หมูรอดตาย
ไอ้เจ้ามาเอารถหนึ่งแตกสั่นเลย
ชมสวนชมสวนเกษตรสวนเกษตร
นี่แหละเกษตรพอเพียง
เพียงพอนี่พ่อหัว
กระจาง
เดี๋ยวมันก็หมด
นี่ ก็จังว่ากันนี่
บ่นะเขาตกปลานะถ่ายรูปให้พ่อใหญ่เบิ่งนะ
ตกเอาแน่นั้นเลยบ่
อืม
เอาที่โฟม
โอ้
อืม
สีมาถ่ายให้
อันนี้หอยเชอรี่
ดูพ่อทำอะไรเนี่ยดูพ่อ
โอ้โอ้หลุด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 
ไปแล้วไม่ได้ทำ
<laughs> นี่มาหอยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ
โอ้ยบ่ได้อีกแล้วหนู เบ็ดบ่คมบ่
เบ็ดสิดเอา
โอ้พี่นี่หันนี่ตัวใหญ่เนี่ย
กบก็มี
นี่ที่
ไข่หอยเชอรี่เต็มเลยเนาะ
อันนี้ขอมาปล่อยตัวนี้ เอาซุ่มใหญ่จังสิล่ะ
ได้บ่ล่ะ
เลือกเอาตัวน้อยมันไปแล้ว
มันหลุด มันหลุด
เอาเงียบว่านมัน
โอ้
นี่ตัวน้อย ตัวใหญ่บ่ได้ตัวใหญ่หลุดแล้วหั่น เดือนกว่านึงนี่นี่
ดูแม่ทำอะไร แม่คะ
บ่ได้ถ่ายน้ำจักเที่ยแล้วเนาะ
ปล่อยมันหล่นออก
ตัดกันต้น
โอ้หมดแดงเด้อ
ต้นอันอันนั้นมั่ว
ข่อยสิเอาอันนั้นอยู่อันยาไอ้นั่นที่ข่อยมักไว้นั่นล่ะ
หยางว่าบ่
อืม
เดี๋ยว
เอามาน้ำหมูหนูมาปลูกไว้
ก็ยังว่าอยู่เอ้า หลังบ้านเขาเขาไปลักปลูกไว้ตั้งแต่ยามไหนจนว่า เต็ม ฮะ
บ้านบักน้อย
เออ
บ้านบางน้อย
บ่แม่นบ้านบางน้อยของบักหนูตัวนั้น
บักหมูนี่
เออนั่นละนั่นละเออ
บักหนูเนี่ยนะมันปลูกมันซื้อเลี้ยงงัวมาเลี้ยง
ก็ยังว่าเอา
หนูเสือเบิดแล้ว
บักหนูซื้อ
นั่นละไปเห็นอยู่อัน
ปลาเรียก
เพชรบูรณ์
นี่เด้อันข่อยเอาน้ำมันมา
มีแต่จังสั่นเลย
เรียกปลาสิ
ข่อยเอาน้ำมันมามันว่าบ่ต้องไปซื้อดอกใหญ่เอาน้ำผมนี่ว่าซั่น
เออ
แล้วเพราะมันไปแก้อร่อยอร่อย
อันเจ้าไปปลูกไว้ไอ้เดี๋ยวอันยาเจ้าห้ามเจ้าก็ได้ซื้อดอกงัวว่าซั่น
อืม ขอให้มีหญ้า
อืม
ของลุงพันธุ์ก็งามแล้ว
บ่
เบิ้งไอ้
เออ แต่ว่าตัวนี้มันอัน
ใบเตย ดูใบเตยคุณแม่สิน่ะ
นั่น
นี่แหละที่เขาปลูกนะ
หอยเต็มเลยน่ะใบเตยนะ
เออ
ปลูกเต็มอยู่กาญจนบุรีนั่นเต็มเลย
หอยกินหมดแล้ว
หอยกระซังเฮาเฮาเอาหอยมันมา
อันนั้นมันหลายกว่าของลุงพันธุ์
บ่ไม้สักก็ให้มันขึ้นไข่
อันนี้บ่อปลาแม่ไม่ใช่บ่อหอย
โอ้ยตักมานี่มันหน่อยนี่
อันนี้บ่อปลาไม่ใช่บ่อหอย ไปทางนู้นไปดูทางนู้นกัน
วันเนี้ยลงเนี่ยนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
เดี๋ยวให้ข่อยได้ปลาก่อน
ไปดูหอยจิดูหอยจิ หอยเต็มเลย
เบิ่นเบิดไปหน่อยแล้วเนาะเทียบนี่
เบิดหลายละ
ดูสิไข่หอยน่ะเต็มเลยนะ
น้องนั่นก็สามร้อยเนี่ยกระดูก น้อง
น้องทั้งคนนะ
นี่น้อง
ลงใหม่บ่
อืม กำลังจะหนีเมื่อ
บอกแม่แม่ต้องเฮ็ดโฟมนั่น
โอ้
มันเน่าบ่
ได้สามตัว
อ๋อ
พอแล้วสามตัวนะ
คนเอาเดี๋ยว เดี๋ยวเอาในไงมันอ้วนๆเนี่ยนะ
คือบ่ลงน้ำซั่น
ได้แล้วแค่นี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิเลือกเอา
อ๋อเลือกอ่ะอุ้ยมดแดง
พอกินแล้ว
คิดเอาอีก อะไรคิดเอาอีก
จักโต
สาม
ละ
พอแล้วบ่
อืม
เมื่อหน้าจังกินไหมแม่นบ่
แอน
อ่าตาสีเอาอาหารมาให้มันกินคราวนี้
เนี่ย ในกระป๋อง
กับเก้ากับกับเก้า
อัน
นี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยะ
รถกับเขาก็ถามมา
อันนี้กระเจี๊ยะเอ้ยไม่ใช่
ไม่เห็นอยู่ลงซื้อกับเขาอยู่เที่ย
เอ่อ
เอากระแมนตัวกระเจี๊ยบตัว
ต้นอย่างฮะ บอก เนี่ยต้นกระเจี๊ยะ
เขาก็เอามาให้น่ะ
กระเจี๊ยะเขียวกระเจี๊ยะแดงเอ้ยไม่ใช่กระเจี๊ยะแดงกระเจี๊ยะเขียว
อาหารหมูเลยบ่ต่าง
ปูนไว้ก็บางง่ายเลย
อาหารหมูมันขึ้นไม่เราเห็นแล้ว
นี่ก็บ่อปลา
เสียงกินโฟมใส่หน่อไม้เนาะ
ตัวนี้เนี่ยบ่โดนหลายอยู่
เสียงกินโฟมใส่หน่อไม้นะ
อยู่หน้าเขา
ปูนไก่เต็ม
จ้า
อยู่รอข้อ
อาหารเอาอาหารหมูมาให้ปลาปลาไม่ขึ้นมามองเลยมันอยู่กินข้างล่างมันไม่ให้เราเห็น
กินอีกบ่ กินอีกแน่ อะไรบ่
ถั่ว งามปัญญังบักถั่ว เกษตรพอเพียง กำลังออกดอก กำลังออกดอก นี่ก็ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว แล้วก็บอน บอนหวาน ไก่กำลังแตก ยาวๆเลย อันนี้กระเจี๊ยะ โอ้ย งามงามงาม เยอะแยะเลย บ่อึดบ่อยาก เหลือกินก็ขาย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อหอย นี่หอย เปิดน้ำใส่ กำลังไข่
กินข้าวแล้วมันเป็นอาหารแล้ว มา
เยอะแยะเลย ไข่เต็ม นะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้อยากไว้กิน แล้วกินก็จังขาย หอยเชอรี่ เอาละ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะมาติดตามเพิ่น บ่อเลี้ยงหอย เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายโตไว
หมูตัวละแสน